ชุบหมด
สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมวันนี้ ไม่ได้มาอยู่ในเกมนะผมวันนี้มาอยู่ในหน้าเว็บไซต์ของ Roblox ใน map Item Asylum นะผมนะวันนี้ผมจะไม่เล่นเกมอะไรแต่ว่า จะมาเรียกว่าอธิบาย Badge ที่อยู่ข้างล่างนะผมนะ Badge คืออะไรลงเลื่อนลงมาข้างล่างครับผมนะก็เล่นบนคอม
ต้องเข้า
Badge ก็คือเหรียญตานั่นเอง ซึ่งผมจะมาบอกวิธีได้เหรียญตาแต่ละอันนะผมนะอาจจะไม่ครบเพราะว่าผมอาจจะยังได้ไม่
เซเลือดเท่าไหร่อะเมื่อกี้ แต่ที่แน่ๆเลือดเยอะ
ยังไงอ่ะผมทำไปแล้วแต่ว่ามันเนื่องจากว่าบั๊กอะไรบางอย่างทำให้ผมไม่ได้นะครับผมนะ ก็ Badge อันแรกก็จะเป็น Badge ที่ง่ายที่สุดนะครับผมนะ คือคุณเข้าไปเล่นเกมนี้ครับผม แค่คุณเข้าไปเล่นเกม คุณก็จะได้ Badge ละอันหนึ่ง ต่อไป Badge อันที่สองก็คือ ตายครับ <laughs> เอ้ย ก็คือให้คุณเรียกยังไงก็ได้ คุณ ตายแค่นั้นแหละ
เวนทำอะไรเนี่ย
แล้วก็ Badge อันที่3นะผม อันต่อไปก็จะเป็น Kill Streak Ender จะเป็น Badge ที่คุณจะต้องฆ่าใครสักคนนะครับผมที่
ตายแล้ว
เรียกว่ามี Kill Streak นะผม Kill Streak
มันเวไม่มาเมื่อกี้ เวมาน่าเลย
ที่มันจะเป็น Ender แบบนี้คุณจะต้องเป็น Kill Streak Ender นะครับผมนะ ก็วิธีก็ง่ายๆครับผมฆ่าใครสักคนที่เขามี Kill Streak
ตามที่ปาก
10 หรือว่ามากกว่านะผม ถ้าเกิดมันน้อยกว่านั้นก็
เอา ป้อมก่อนก็ได้ป้อมเนี่ย
อาจจะไม่ได้นะผมนะ
พี่เบสล่างๆได้
คุณต้องฆ่าใครสักคนที่มี Kill Streak 10 หรือมากกว่านั้น อันต่อไปแล้วผม Over Pity ครับผมนะ อันนี้จะเป็น achievement นะครับผมที่คุณจะต้องหา แมวในล็อบบี้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดู ก็ประมาณนี้
เกือบแล้ว
อันต่อไปครับผมนะเป็น Stando Power
เดี๋ยว
ในหนึ่ง การเล่นน่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้ธนูนะผมนะ ธนูจะเป็น item ช่องที่ 3 ของคุณ เรียกว่าเป็น item เสริมพลัง item อันนี้เป็น item ที่เรียกว่าค่อนข้างจะใช้ดวงนะผมนะ ใช้ดวงมาอย่างยิ่งเลย
150,000
มันทำอะไรได้
โอ้
ถ้าเกิดคุณเสียบธนูเข้ามาในตัวเนี่ย
ยอดเยี่ยม
คุณมีโอกาสจะได้ Stand นะผมนะ ซึ่งโอกาสมัน 33% ซึ่งมันเยอะไหมน้อยนะผมนะโอกาสที่คุณได้
ตีวัด
Stand มันค่อนข้างจะน้อยเลย แต่ถ้าเกิดคุณเติม
ได้
game pass นะผมนะ จาก 13% มันจะกลายเป็น
ถอย
77 แต่ว่าไม่ต้องเติมก็ได้นะผมนะ เกมนี้เขาไม่ได้ออกระบบมาให้เติมเพื่อชนะนะผมนะเขาเล่นเล่นแบบสนุกสนุกนะผมเป็นเกม fighting ทั่วไป ที่สนุกมากนะผม ต่อไป
ไอ้สาออกเลย
Mythic 9นะผมนะ อันนี้เป็น Badge
พี่เบสออกไหมเลือด
ที่เรียกว่าใช้ดวงด้วยแล้วก็ใช้ทักษะนะครับผมนะ คือคุณจะต้องฆ่าศัตรูนะผมในการใช้ Judge นะผมนะ เป็นอาวุธ เรียกว่าอาวุธค้อนนะผมนะที่มันจะสุ่มตัวเลขขึ้นมาต่างๆ วิธีได้ก็ขึ้นมาแล้ว ก็จะประมาณนี้นะผมนะ คือมันจะค่อนข้างจะสุ่มเลย แล้วก็ไอเนี้ยเนี่ย คือคุณจะต้องตีให้ตายนะด้วย อันต่อไปคือ long lasting friendship นะ อันนี้คือรอดจากแพ็คจากผู้เล่นคนอื่นนะผมในครึ่งนาทีก็แพ็คจะเป็นอาวุธหน้าตาแบบนี้ คือ
ต้องเอาไปสัตว์
มันจะคุณแค่จิ้มไปที่ใครก็ได้สักคนหนึ่งนะผมนะ แล้วเขาจะทำการแพ็คด้วย มันคล้ายๆกับสัญญานะผมนะ ถ้าเกิดคุณตาย คนที่โดนแพ็คด้วยก็ตายนะผมนะ หรือว่าอีกฝั่งเขาจะมีเรียกว่า reroll item นะผมนะ เป็นลูกเต๋า ซึ่งเขามันเหมือนกับการเกิดใหม่นะผมนะทำให้แพ็คหายไปได้ อันนี้คือไม่มีทางป้องกันนะผมนะ คือโดนยังไงก็ตายครับ โอกาสตายค่อนข้างจะสูงเลย แล้วก็โอกาสรอดมีไหมมีนะผมนะ หวังว่าเขาจะไม่แพ็คคุณแล้วกัน อย่าไปทำให้เขาโกรธเคืองก็พอนะ
ตีตี
อันต่อไปก็ผม The Unspoken One นะผมนะ
ไม่
อันนี้จะเป็น badge ที่คุณจะต้องพิมพ์ข้อความนะผมในด่านล็อบบี้มาริโอ เดี๋ยวขึ้นวิธีเลย
So much for to playing my game. So much for to playing my game.
ผมนะ <laughs> เวลาโดนนั่นก็จะ แตกกระจายนะผมนะ อันต่อไป The Reflection in Curtain อะไรสักอย่างเนี่ยครับผมนี่เป็น Badge ที่คุณจะต้องเรียกว่าใช้ดวงสูงนะผมนะ เป็นดวงที่ค่อนข้างที่จะสูงเลย มันไม่ใช่ Badge ที่ได้มาง่ายๆนะผมนะ วิธีได้ก็
ดีดีสุดคือมินเนี่ยน
คุณจะต้องมี item ชิ้นนี้ในมือนะผมนะ
ดีสุดคือมินเนี่ยน แล้วแต่พี่ต้องปรับตัวนะมันไม่สังเกตหรอกต้องเอาตัวหน้ามัน
แล้วคุณจะต้องโดนอีกฝั่งโจมตีด้วยอันนี้
ตำแหน่ง
Death Note นะครับผม แล้วจากนั้นคุณจะต้องใช้ item ไออันแรกที่ผมบอกไปก่อน แล้วมันจะทำการสะท้อนกลับกับคนที่ใช้ Death Note ใส่คุณนะผมนะ คือก็ขึ้นตัวอย่างให้ดูก่อน ครับผมนะก็จะประมาณนั้น ต่อไป Combat Log อันนี้เป็น badge ที่ ทำให้คุณโดนเตะออกจากเกมนะผมนะ วิธีใช้ก็ตามนี้ครับผม อันนี้ที่ผมขอเสริมนิดนึงนะผม item ชิ้นนี้เนี่ยได้จากการสุ่มจาก item Scroll นะผมนะซึ่งมันจะเป็น item คัมภีร์ครับผมมันจะสุ่ม skill ข้างหลังออกมา ซึ่ง item ชิ้นนี้เนี่ย มันเรียกว่าเป็น item ชิ้นสุดท้ายที่จะได้นะผมมันจะต้องเรียกว่าใช้การสุ่มนะผมนะ อันต่อไป American Sniper นะผมนะยิงเขาจากระยะ 200 stud นะผมนะ200 stud มากแค่ไหน ผมไม่รู้นะผมนะแต่กะกะเอาละกันนะผมนะแบบมันไกลแบบไกลมากๆแล้วผมแล้วก็ต้องยิงให้โดนด้วยนะยิงให้โดนแล้วก็ต้อง ตายด้วยอันต่อไปผม One Unlucky Fail นะผมอันนี้คุณจะต้องเรียกว่าอันนี้ผมยังไม่แน่ใจวิธีได้นะผมอาจจะเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าใช้ ค้อนจัสนะผมนะในการตีละคือเวลา ใช้ค้อนจัสแล้วตีแล้วได้หนึ่งเนี่ยมันจะทำการสร้าง damage ใส่ตัวเองนะผมนะต่อไป Crack Sweeper Complete My Sweeper of Lobby นะผมนะอันนี้ง่ายๆนะผมนะแต่มันเสียเวลานะผมนะก็ จะเป็น map อันนี้ แล้วก็ วิธีได้เนี่ยเพอผม จะ ไม่ทำแล้วนะผมเพราะมันยาวมาก จริงๆผมเคยทำมาแล้วในเซิร์ฟ VIP ซึ่งไม่ได้ base นะผมนะผมจะไม่ทำแล้วกัน อันนี้ผมยังไม่แน่ใจวิธีได้นะผมนะแล้วก็ยัง เรียกว่ายังไม่หานะผมนะตอนนี้
พี่จะเอา AP 50 พี่
อันต่อไปครับ Demonic Bookshelf นะผมคุณจะต้องเล่นในด่าน
อันตีทีหนึ่งตายทุกคนตาย คน
Hell Taker นะครับผมนะจะเป็นล็อบบี้แล้วก็เข้าไปแล้วผมตรง Bookshelf ตรงใกล้ๆกับ
แต่ว่าพี่รู้สึกว่ามันโซโล่หน้าป้อมได้นะ
กันกับ ที่เลือก map นะผมนะเข้าไปตรงนั้น แล้วก็มันจะมี bookshelf อยู่ข้างๆครับผมหาหนังสือนะผมนะแล้วคุณก็มันจะมีหนังสือมันจะมีให้คลิกนะผมแล้วมันก็จะพูดเทสออกมาก็ตัวอย่างประมาณนี้
H.
ครับผมก็จะประมาณนั้นต่อไป Painting Explorer นะผมอันนี้เป็น base ต้องใช้การ parkour นะผมนะถ้าเกิดคุณเป็นคนที่เก่ง parkour แล้วก็ เอาเลยนะผมใน base นี้ ก็จะเป็น base ที่คุณจะต้องเล่นในด่านล็อบบี้นะผมใน Castle นะผมนะ map ก็จะเป็นอันนี้ แล้วคุณเข้าไปเสร็จแล้วใช่ไหม คุณก็หันไปด้านหลังครับผมจะเจอประตูแล้วก็เดินเข้าไปเลยแล้วก็ผ่าน obby นะผมนะ ซึ่งเวลาอาจจะค่อนข้างน้อยผมเรียนรู้หน่อยแล้วกันตัวอย่างก็ประมาณนี้ ต่อไปอันนี้เป็น base ที่ ก็ไม่ ค่าที่ว่าจะงงหน่อยนะผมเพราะว่ามัน ถ้าไม่หาเนี่ยหาไม่เจอเลยนะผมนะอันนี้จะเป็น base อยู่ในด่านปราสาทนะผมนะ ก็เป็นด่านอันนี้ แล้วก็วิธีได้เนี่ยก็ตามนี้นะครับ ผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ วิธีบอกได้ Badge ต่างๆในแบบ Item Asylum นะครับผมนะ ก็โดยรวมแล้วผมอยากจะบอกว่าเป็น Badge ที่ ไม่ต้องยังไงอะพยายามทำในเซิร์ฟทั่วไปดีกว่านะผมนะเพราะว่าเซิร์ฟ VIP บาง Badge เนี่ยมันไม่ได้จริงๆอ่ะอย่าง Minesweeper เนี่ยผมทำไปแล้วมันไม่ได้เลยผมมันต้องทำในเซิร์ฟเรียกว่าเซิร์ฟ สาธารณะนะครับผม อันนั้นแหละ ก็โดยคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับของครับ